เราต่างถูกสอนนะครับให้เชื่อมาตลอดว่าความสำเร็จในชีวิตมันสามารถวัดค่าได้จากจำนวนเงินในบัญชี ชื่อเสียงและก็ลาภยศที่เรากำลังจะมีนะครับและการได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้เรามีความสุข ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เชื่อแบบนั้นและอยากเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ ผมโตมาในครอบครัวที่ฐานะปานกลาง แต่ด้วยความที่เป็นนักกอล์ฟเยาวชนนะครับผมจึงได้อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในฐานะร่ำรวย ตอนนั้นผมก็อยากมีเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆนะครับในสิ่งของมากมายที่พ่อแม่ผมไม่สามารถหาซื้อมาให้ได้ ความอยากที่มันไม่ถูกตอบสนองในวัยเด็กทำให้ผมน้อยใจว่าทำไมเราถึงไม่ได้ทำไมเราถึงไม่ได้ออกไปกินข้าวที่ร้านหรูๆทุกวันเหมือนกับคนอื่นทำไมเราถึงไม่มีอุปกรณ์กอล์ฟใหม่ๆใช้เหมือนกับคนอื่น ความอยากนั้นนะครับมันเพิ่มช่องว่างระหว่างผมกับครอบครัวไปเรื่อยๆ จนโตมาเนี่ยผมก็พยายามดำเนินชีวิตเพื่อที่จะสร้างจำนวนเงินในบัญชี เพื่อที่ผมจะได้ตอบสนองความอยากในชีวิตของตัวเอง จนเมื่อถึงวันหนึ่งที่ผมมีจำนวนเงินเพิ่มขึ้น อย่างที่ผมเคยวาดไว้ตอนเด็กๆเนี่ยหลายๆคนเรียกวันนั้นว่าคือวันแห่งความสำเร็จนะครับ แต่วันนั้นเนี่ยมันกลับเป็นวันที่ผมพบว่าผมคือคนที่ล้มเหลวในการมีความสุขในชีวิต เพราะความอยากมันปิดกั้นให้ผมมองไม่เห็นความสุขที่กำลังมีอยู่ในชีวิตเลย ผมไม่เคยใส่ใจเลยฮะว่าไม้กอล์ฟมือสองที่พ่อซื้อมาให้ผมใช้ตอนเด็กๆเนี่ยพ่อต้องทำงานหนักทั้งเดือน เพื่อเก็บเงินซื้อมาให้ผมใช้ ตอนเด็กผมไม่เคยสนใจเลยว่าการนั่งกินข้าวพร้อมหน้ากันทุกเย็นที่บ้านจากอาหารฝีมือของแม่ มันคือช่วงเวลาที่อบอุ่นขนาดไหน ผมปล่อยให้ความสุขมากมายแบบนี้ผ่านไปในชีวิตโดยที่ผมไม่เคยมองเห็นคุณค่าของช่วงเวลาเหล่านั้นเลย และความสำเร็จที่ได้มา มันก็ไม่เคยทำตามสัญญากลับเป็นว่ายิ่งเราได้ความสำเร็จมามากเท่าไหร่ เรากลับยิ่งอยากได้มากขึ้นไปอีก เหมือนการพยายามตักน้ำให้เต็มมหาสมุทรยิ่งเติมลงไปเท่าไหร่มันก็ไม่เคยเต็ม ผมเลยตั้งคำถามกับตัวเองว่าความสำเร็จในชีวิตคนเรา มันควรเกิดขึ้นมาจากจำนวนเงินในบัญชี หรือจำนวนความสุขในชีวิต และความสุขในชีวิตมันควรเกิดมาจากอะไรจำนวนการชื่นชมจากผู้คน หรือจำนวนความพึงพอใจจากตัวเราเองคำตอบที่ผมตั้งคำถามกับตัวเองในวันนั้นเนี่ยมันทำให้ผมพบว่าตลอดมาผมเป็นคนที่มีความสุขมาตลอดนะครับ แต่ความอยากมีที่เกินกว่าความพึงพอใจขั้นพื้นฐาน มันปิดกั้นผมออกจากความสุขที่เรากำลังมีอยู่จริง ๆ ผมเหมือนกับเด็กโง่คนหนึ่งที่เอาเวลาของความสุขในวัยเด็กเนี่ยไปแลกมาซึ่งความทุกข์บางคนอาจถามว่าแล้วถ้ามนุษย์ไม่มีความอยาก แล้วเราจะสามารถพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ยังไงนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเคยตั้งคำถามกับตัวเองเช่นกัน แต่ตลอดการวิ่งตามหาความสำเร็จที่ผ่านมาครับ ผมกลับพบว่าความอยากมันไม่เคยนำใครไปสู่ความสำเร็จเลย เพราะความสำเร็จมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากความอยาก แต่สิ่งที่สร้างความสำเร็จให้กับผู้คนทั้งโลก มันคือความพึงพอใจในสิ่งที่ได้ทำภาพเขียนที่ถูกประเมินค่าให้มีราคามากที่สุด ไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาจากการอยากสร้างมูลค่า แต่มันถูกวาดมาจากความพึงพอใจในการทำสิ่งที่ตัวเองชอบ สุดยอดเทคโนโลยีที่ทำยอดขายมากที่สุดในโลก มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากความอยากรวย แต่มันกำเนิดขึ้นมาจากความหลงใหลในการได้ทำในสิ่งที่ตัวเองศรัทธา เมื่อเราได้เป็นอิสระจากความอยาก เราจะได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำ เราจะไม่ต้องออกไปทำงาน เพื่อรอคอยวันที่เราจะได้เลื่อนตำแหน่ง แต่เราจะได้ทำงานด้วยความหลงใหลในสิ่งเหล่านั้นในทุกๆวัน และการได้ทำบางสิ่งที่เกิดมาจากความพึงพอใจ มันจะนำเราไปสู่ตำแหน่งชื่อเสียง แล้วก็ลาภยศต่างๆ แต่ผมเชื่อว่าเมื่อถึงวันนั้นนะครับ สิ่งเหล่านี้มันไม่สำคัญอะไรอีกแล้ว เพราะเราได้พบกับศักยภาพจริงๆในตัวเอง ศักยภาพในการมีชีวิตที่เป็นอิสระจากความอยาก และอิสรภาพนั้นจะทำให้เราเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการมีชีวิตอย่างมีความสุข